เรามาดูเที่ยวที่แปดท่านผู้ชม ในภาคเช้า เป็นเรือสายบีครับ ร่องน้ำแดงนั้น มอบหน้าที่ให้เรือดังเรือดีจากพี่น้องดงบังไฟ พรปู่ศรีอ่อนครับท่านผู้ชม เจอร่องน้ำเสียเงินนั้นเป็นเรือหงฟ้ามหาราชครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาแล้วเอาแล้วคู่นี้แชมป์ชนแชมป์หน้าที่สนามกุดจงอางเลยครับเพราะว่าหงฟ้ามหาราชเป็นแชมป์ ปีหกหกเมื่อปีที่แล้ว ทีมงาน ของไอ้หนุ่มหน้ามนคนกระทรวงมหาดไทยในนามของพี่น้องจาก บ้านดงแดง นะครับ สังกัด วัดดงแดงบ้านด่านอำเภอราศีสไลครับจังหวัดศรีสะเกษผู้จัดการเรือมอบหน้าที่ให้กับ สี่ทหารราชสีห์ผู้ภักดีต่อแผ่นดินนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่อำนวยสังบัวดงท่านผู้ใหญ่ทองวันอาสารีท่านผู้ใหญ่ประสงค์จันคำ ท่านผู้ใหญ่ธนายุทธพรหมชาติผู้ที่ควบคุมการแสดงได้แก่ดาบตำรวจพรหมชาติเสนาเรารู้จักในนามของดาบเรียม เอาละสินะครับจากสิบเอ็ดสนามแปดแชมป์เมื่อปีที่แล้ว แชมป์จากบ้านผักกาดย่าแชมป์จากบ้านจานเตยแชมป์จากบ้านม่วงมูลแชมป์จากบ้านดงแดงแล้วก็แชมป์จากอำเภอเขาวงแชมป์จากสนามมิตรภาพไทยลาวแชมป์จากอำเภอราศีสไลและแชมป์ที่สนามตรงนี้เป็นเรือดีที่ไม่ธรรมดาส่วนคู่ต่อกร ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ พี่จรินโกนจาพี่จ่าของเราบอกว่าเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องการอยากจะเป็นตัวเต็ง พี่อยากจะเป็นตัวตึงมากกว่าตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสียแต่ถ้าตาเพียกด หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลไม่ออกพาตาไปที่รอพอสตนะจ๊ะจะบอกให้ ปู่ศรีอ่อนนั้น แชมป์เมื่อปีหกหนึ่งแล้วก็ปีห้าเก้า
ใช่
หน้าที่สนามตรงนี้
ครับผม
นะครับวันนั้น เล่นเอาเทพทักษิณพี่น้องจากบ้านตาลเตยของพี่ประเสริฐอ่อนกันหาน้ำตาแตกน้ำตาแตนมาแล้วมาดูเที่ยวนี้ มาเจอกับ หงฟ้ามหาราช เอาแล้วคู่นี้น่าจับตามองครับอาจารย์แดง
ก็ถือว่า เซียนไม่ธรรมดาทีเดียวครับ พูดอุบอิบอุบอิบกันว่า ไม่คิดว่าคู่นี้ จะมาเจอกันเอารอบแรก มันเป็นวงจรครับท่านผู้ชมมันต้องเจอกันอยู่แล้วส่วนแพ้ชนะถือว่าเกมกีฬา หงฟ้ามหาราชร่องน้ำสีน้ำเงิน พรปอสีอ่อนร่องน้ำแดงออ มาแล้วท่านผู้ชม
เอาละไว้เที่ยวนี้พี่น้องก็น่าจับตามองเป็นกรณีพิเศษก็เป็นเที่ยวที่สำคัญเพราะว่าเรือทั้งสองลำนั้นทำจากอู่อินทรีเหมือนกันบอกง่ายๆว่าเป็นบ้านที่เคยอยู่เป็นอู่ที่โหยนอนช่างอินทรีพี่น้องจากอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเป็นคนตกแต่งทำเรือไม่ว่าจะเป็นหงฟ้ามหาราชและพรปู่ศรีอรน้ำลึกก็ชนเลยทีเดียวเอาแล้วไว้ใส่กันมาลงผายแบบเต็มใบใส่กันมาจ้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 าสายน้ำใจกระสานสารเซนเอาละดิเอาละดิต่างฝ่ายต่างไม่ยอมลงผายแบบเต็มใบหงฟ้ามหาราชก็แชมป์นะจ๊ะที่สนามกุดจงอางพรปู่ศรีอรก็แชมป์เหมือนกันเมื่อแชมป์จนแชมป์มาเจอกันแล้วอะไรจะเกิดขึ้นมาดูดีๆดูดีๆมีเหละจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมจับตาดูดีๆครับแชมป์ชนแชมป์ครับหงฟ้ามหาราชกับปูพรปู่ศรีอรครับท่านผู้ชมใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเทียวเดียวหัวโตหัวท้ายต่อท้ายใส่กันมาแบบคู่ขี้สูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไผเป็นไผใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วท่านผู้ชม
ก็ถือว่าต่างคนต่างเป็นแชมป์ครับแต่อยู่คนละปีแม่แถวแถวนี้มีใครบ้างเอาแล้วเริ่มบอกเริ่มขยอกเริ่มกอดเข้ากันมาเริ่มกอดเข้ามาแม่ไม่ได้ข้ามไม่ได้ราวีเริ่มเสียบเริ่มสีเริ่มเบียดเริ่มเบียดกันมาว่าไงพรปู่ศรีอรพรปู่ศรีอรมันจะเสียแชมป์ง่ายๆเป็นไปไม่ได้เอาแล้วหงฟ้ามหาราชปีที่ผ่านมาแชมป์หลายสนามแต่ปีนี้ไม่แน่ใจแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมอีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรจะเข้าสู่เส้นชัยตอนนี้โอ้โหว่าจะไงหงฟ้าเบียดขึ้นมาพรปู่ศรีอรเบียดมากอดคอมาที่ยืนเอาอีกแล้วนี่เอาดิตัวจะเขาจะตอนนี้เลี้ยวแรงกันจะเปิดก๊อกสุดท้ายใครจะเล่นดีเหลือจะก๊อกก๊อกแล้วเบียดทันไปทันตอนนี้พรปู่ศรีอรศรีอรเบียดขึ้นมาตอนนี้หงฟ้าเบียดไงอย่างนี้จานนี้เราศรีอรเบียดมาคนยืนที่สร้างกันไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละไว้เอาละว่าคู่ขี้สูสีดูดีใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวสีอ่อนมหาราชสีอ่อนมหาราชสีอ่อนมหาราชและสุดท้ายก็
โอ้โห
พรว
เข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัย
ย
คอยว่าแล้วคอยว่าแล้วหัวใจคอยสิวาย้
โอ ยนั่งกับเมียค่ะ
นางกระตื่นเต้นค่ะสวยงามพลังแปด
อ๋อ ลำดับต่อไปเป็นการประกาศผลเรือเที่ยวที่แปดซึ่งเป็นเรือในสายบี ระหว่างเรือพรปู่ศรีอ่อนล่องน้ำแดงพบกับเรือหงฟ้ามหาราชร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับคณะกรรมการตัดสิน ร่วมตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีน้ำเงิน เป็นเรือหงฟ้ามหาราชเป็นฝ่ายชนะกับเที่ยวนี้